สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ BMW F สิบ ครับ กับความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้อง สามร้อยหกสิบองศา Super HD ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สาม ดี Pro ครับ ชัดทุกมุมมองครับ คลิกซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ ติดตั้งเข้าไปที่จอเดิมของรถครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ภาพก็จะกลับไปด้านหลังแบบนี้ครับ สะดวกในการขับขี่และเข้าจอดครับ เพิ่มความมั่นใจเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอคืนเกียร์ก็จะกลับมาด้านหน้าแบบนี้ครับ ตัวนี้จะมี iDrive มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ในการเลือกปรับเปลี่ยนมุมกล้องครับ นี่ครับ เลือกมุมกล้องได้เลยครับ นี่ฮะ แทนไว้แบบนี้เลยฮะ ชัดทุกมุมมองครับ นี่ฮะ มีให้เลือกหลายวิวเลยครับ เลือกทีละวิวได้เลยครับ แบบนี้ฮะ มุมใกล้มุมไกลนะฮะ มุมกว้างแคบได้หมด โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ